เจริญพรท่านผู้ฟังวันนี้เจอกันอีกแล้ว พบกับ ช่วงมรสุมวันนี้ได้ยินข่าวว่ามีพายุเข้าเป็นมรสุมนะครับ สำหรับบุคคลที่เจอมรสุมกับชีวิตก็ขอให้กำลังใจ พยายามคิดมองโลกในแง่บวกเข้าไว้ วันนี้ก็จะมาพบ กับ เรื่อง ธรรมชาติสอนคน ซึ่งคำว่าธรรมชาติสอนคนนี้ก็คือ เราทุกคนเป็นสัตว์โลกเป็นสัตว์อันประเสริฐที่อาศัยดวงดาวแห่งนี้อยู่ เราจึงต้องเปรียบเสมือนธรรมชาติและดวงดาวแห่งนี้เป็นอาจารย์ที่สอนที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเราในการดำเนินชีวิต ธรรมชาติให้เรา ในหลายๆด้าน ธรรมชาติก็จะสอนในเราในหลายๆด้านเช่นกัน เช่นมีไวรัสโควิดหรือไวรัสโคโรนาได้แพร่ระบาดใน ทั่วโลก ก็จะมีสื่อตามสังคมออนไลน์ที่บอกว่า ช่วงโควิดนี้ให้อะไรเกี่ยวกับธรรมชาติอย่างมากมายท้องฟ้าแจ่มใสขึ้น น้ำในลำธารใสขึ้นสิ่งแวดล้อม มีการเจริญเติบโตขึ้น ก๊าซพิษที่เป็นทำลายธรรมชาติก็ลดน้อยลง ฉะนั้นธรรมชาติมีไว้ให้เพื่อทุกคนได้ศึกษามิได้มีไว้ให้ทุกคนต้องทำลายเราจึงต้องศึกษาธรรมชาติอย่าง มากมายและให้รู้แบบถี่ถ้วน ทำไมจึงมีภัยธรรมชาติคุกคามพวกเราอยู่ทำไมจึงต้องมีไฟป่าเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์สัตว์ป่าทั้งหลาย ก็คือดวงดาวแห่งนี้จะมีการทำความสะอาดของตนเองเปรียบเสมือนเราอาบน้ำเราทำความสะอาดผิวกายของตนเราด้วยตนเอง ดวงดาวที่เป็นธรรมชาติเป็นโลกที่เราอาศัยอยู่ก็เช่นเดียวกัน ฉะนั้นเมื่อเราทำลายธรรมชาติไปมากถึงคราววิบัติใหญ่ธรรมชาติสิ่งเหล่านี้ก็จะเอาคืนของเราอย่างสะสมฉะนั้นข้อคิดในวันนี้ก็ขอเสนอบทความว่า ธรรมชาติเป็นได้ทั้งอาจารย์ธรรมชาติเป็นได้ทั้งพ่อพ่อแม่ ธรรมชาติเป็นได้ทั้งผู้ผู้ที่สอนชีวิตคำคมประจำวันนี้ขอเสนอคำว่าการไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเป็นคุณงามความดีอันประเสริฐขอเจริญพร